สวัสดีค่ะ กินเที่ยวสไตล์หน่อยนะคะ วันนี้จะมาทอดแอปเปิลกันนะคะ ทอดแอปเปิล กับแป้งกล้วยทอดนะคะ นี่นะคะแอปเปิลเราก็ได้หั่นใส่ไปในแป้งกล้วยทอดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ว่ามัน จะอร่อยขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะคือแอปเปิลทอดนะคะ เราก็ใช้แป้งเหมือนเราใช้แป้งกล้วยทอดเลยนะคะ แอปเปิลนะคะนี่นะคะ แอปเปิลทอดนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการทอดแอปเปิลกันจนเหลืองกรอบแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้คือ แอปเปิลที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินแอปเปิลที่จะทอดเสร็จนะคะ นี่คือแอปเปิลนะคะ มันก็จะนิ่มๆอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ อันนี้ไม่ค่อยกรอบแป้งเท่าไหร่ แต่ว่าแซ่บอยู่ แอปเปิลทอดแซ่บอยู่นะคะ ลองไปทอดกันดูนะคะนี่นะคะ อร่อยค่ะ อันนี้มีแป้ง ใช้แป้งเป็นแป้ง ทอดกล้วยเราเลยนะคะ ซื้อเป็นซองก็ได้นะคะ หรือเป็นสำเร็จซอง หรือเราเราผสมเอาเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อร่อย มันจะไม่หวานมากนะคะ มันจะอร่อย แอปเปิลทอด อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ตรงนี้ก็มีกล้วยทอดแล้วนะ ที่ใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม กล้วยหอม โอเคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ